อ้าวสวัสดีวิเป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งนานสบายดีไหม
สวัสดีจ้า
แล้วมานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้อ่ะ
<laughs> โดดเรียน
อ้าวทำไมอ่ะ
เออคือ เบื่อครูสอนวิชาน่ะสอนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องโดดเลย
อืม ระวังจะไม่มีสิทธิ์สอบนะ
อืม ก็รู้อยู่อ่ะเห็นครูเขาก็บอกอย่างนั้นนะแต่ไม่สนอ่ะอืม
อืมระวังนะโดดเรียนบ่อยซ้ำชั้นไม่รู้ด้วยนะ
จริงดิ
จริงสิ
อืม
ตอนนี้มีนโยบายออกใหม่ไงทางโรงเรียนอ่ะวิไม่รู้เหรอ
ไม่รู้สิแต่ไม่สนอ่ะขอให้เรียนได้เกรดหนึ่งไม่ซ้ำชั้นก็พอละอืม
อืมป้าก็ว่าอย่างนั้นอ่ะแล้ววิโดดเรียนกี่ครั้งแล้วอ่ะ
<laughs> บ่อยเกินอ่ะอืม
อืมก็ ต่อไปก็พยายามเข้าเรียนอย่าโดดเรียนนะ
อืม คือป้าเขามีเรื่องจะมาปรึกษาป้าเยอะเลยอ่ะ
อืมได้สิดรป้ายจัดให้
แหม่แหม่แหม่หลงตัวเองนะเนี่ยเรา
อืมก็นิดนึงอ่ะ
อ๋อจ้า คือแบบนี้ป้าเขา มีปัญหา การเรื่องเรียนอะสับสน ว่าเราเรียนสายวิทย์แล้วเราจะเรียนต่อคณะอะไรมหาลัยอะไรดีอย่างเงี้ยแล้วใจตัวเองไม่รู้จะชอบไม่รู้ชอบอะไรแล้วไปเรียนต่อคณะอะไรอะไรไม่รู้สับสนอะวุ่นวายเว้ย
อืมแล้ววิชอบวิชาอะไรมากที่สุดอ่ะ
ถามจริงๆเหรออืมน่าจะเป็นวิชาศิลปะมากกว่า
อืม อ๋อทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าวิชาศิลปะเป็นวิชาที่เรียนแบบชิลๆง่ายๆเนาะคือมีแค่พู่กัน ดินสอกระดาษคือละเลงตามไอ้จินตนาการบนกระดาษอย่างเงี้ยโอ้ อะไรที่แบบ perfect แบบชิลๆ soft ๆอ่ะอืม
อือหือช่างฝันเชียวนะ
นิดนึงนิดนึงอะไรแบบนี้อืม ก็เครียดอยู่อ่ะอู้ จริงนะไม่เคยเอาผลงานให้เด็กดูแล้วเด็กก็อมยิ้มตลอดเลยแล้วก็ขอผลงานของวิไปอ่ะ
อืมแล้ววิทำไงอ่ะ
ขอให้เด็กไปเลยเด็กน่ารักดี
อืมอย่างนี้ก็ไม่ต้องถามไปละมั้งว่าชอบเรียนด้านไหน
ไม่รู้สินะก็คือตอนนี้ก็ลำบากใจเลยเหมือนกันว่าเรียนสายวิทย์มาเกือบ2 ปีละไม่รู้เสียเวลาเรียนเหมือนกันนะไหนจะค่าเรียนค่านั่นค่านี่ค่าเรียนพิเศษนี่โคตรเยอะเลยอ่ะอืม
อืมวิก็ต้องคิดถึงว่าเออถ้าเราทำงานข้างหน้า มันจะถูกกับเราไหมวิชอบไหมอะไรอย่างนี้
อืม
วิจะทำไหวไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้นะถ้าได้ทำงานจริงๆก็คงจะหาเวลาว่างไปทำงานศิลปะก็ได้น่าจะได้อยู่อ่ะ
อืมแล้วนอกจากวิชาศิลปะแล้ววิชอบวิชาอะไรบ้างอะ
น่าจะเป็นชีวะมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวเราเนาะเป็นเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับร่างกายการโรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรแบบนี้ชอบดีโดยเฉพาะเรื่องโครโมโซมนะสุดยอดเลยอ่ะ
อืม อืมช่างพูดเชียวนะเรา
นิดนึงนิดนึง
แล้ว อืม ป้ายว่าวิอะลองเรียนแบบ ไอ้แพทย์ดูไหมเพราะว่าวิก็ชอบวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็มีจินตนาการในด้านศิลปะด้วยอ่ะก็เอาทั้งสองรวมมาประยุกต์ใช้กัน ก็แบบ เออมาประยุกต์รวมใช้กันอะไรเงี้ยแล้ววิก็แบบ ยังไงอะ ลองไปคิดดูอีกทีนึงอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรก็มาปรึกษาไปอีกรอบก็ได้ป้ายินดีช่วย โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรเรามาปรึกษาดรป้าอีกรอบนึงนะ
อืมได้เลย อืม จะเข้าเรียนแล้วอ่ะได้ถึงเวลาเรียนละไปเรียนกันเถอะ
ไม่ไงนั้น แค่ที่ปรึกษา ก็ยอม